ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่ 18 ขวดน้ำเต้า วังหลินเดินออกไปจากสวนอย่างไร้คำพูดชุดแดงของเขาดูเด่นสะดุดตาเหล่าศิษย์สายนอกเอามากๆ ใบหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยความอิจฉา อย่างไรก็ตาม หลังจากที่พวกเขามองดูใกล้ๆ และสังเกตได้ว่าใครเป็นคนใส่มัน แต่คนต่างเปลี่ยนท่าทีไปอย่างประหลาด และดูอิจฉามากขึ้น ข้าได้ข่าวมาว่ามีคนได้กลายเป็นศิษย์สายใน และนั่นเป็นเขาคนที่กลายเป็นศิษย์สายนอกด้วยการพยายามฆ่าตัวตาย เขาได้ใช้วิธีอะไรในตอนนี้กันนะ เจ้าต้องการถามไหม ข้าพูดแค่ว่าเขาต้องใช้วิธีสกปรกเพื่อให้ผู้อาวุโสรับเป็นศิษย์ คนเช่นนี้ช่างน่ารังเกียจเสียจริง ใช่แล้ว ดูใบหน้าโง่ๆนั้นสิ แม้เขาจะกลายเป็นศิษย์สายใน เขาก็ยังอยู่ขั้นล่างสุดการฝึกเซียนใครจะว่ามันเป็นเรื่องง่าย นั่นมันเศษขยะ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์สายใน พวกเราไม่ควรจะไปใส่ใจ ขยะยังไงก็คือขยะ ไม่ว่ามันจะไปทางไหน มองลงมาก็เป็นเช่นนั้นอยู่ดี บ้าที่สุด ข้าเป็นศิษย์สายนอกมา4 ปี ไม่เคยเห็นใครหน้าไม่อายอย่างนั้น โลกนี้โหดร้ายจริงๆ ทำไมผู้อาวุโสถึงสนใจเขาด้วยข้าแข็งแกร่งกว่าเขา แต่ยังได้เป็นแค่ศิษย์สายนอก เจ้าแค่อยู่มา4 ปีหรือ แต่ข้าอยู่มา12 ปี แล้วใช้ความสามารถของตัวเอง ค่อยๆปีนขึ้นไป ดูสิว่าเขาหยิ่งยังไง พวกศิษย์สายในต่างแข็งขันกันอย่างน่ากลัว พวกเรามารอดูโชว์โง่ๆเถอะ คำพูดดูหมิ่นต่างๆเข้าหูหวังหลินเขาหมายตาทุกๆคนด้วยสายตาเย็นชา เขารู้ว่ายังแข็งแกร่งไม่พอแต่สักวันหนึ่ง เขาจะแข็งแกร่งขึ้นและกลับมาแก้แค้นคนเหล่านั้นเอง ไม่นานนัก เขาก็มาถึงประตูทางตะวันออก เดินตรงไปที่ถนนสายเล็กจนไปถึงน้ำแร่ธรรมชาติ เขาเอามือจุ่มลงไปและล้างมือ ทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นจากนั้นเขายังกินน้ำที่ใสสะอาดของน้ำแร่ก่อนจะนั่งลงและเริ่มคิด ผู้อาวุโสซุนนั่งบนต้นไม้ใกล้ๆ ส่งเสียงสาปแช่ง เด็กเวร มันพูดว่าจะออกมาหาน้ำเต้า ข้ายังไม่เชื่อจริงๆว่ามันจะนั่งรอให้น้ำเต้าบินเข้ามาหา หลังจากหวังหลินออกไป ทันใดนั้นผู้อาวุโส เริ่มประกบเขาเพื่อดูว่าหวังหลินเจอน้ำเต้านี่ได้ที่ไหน แต่ถ้าว่าเขาไม่คาดคิดว่าหวังหลินจะนั่งลงและเริ่มฝึกรวบรวมพลังปราณ พลังปราณที่นี่หนาแน่นกว่าในห้องของเขา แต่มันก็ไม่เทียบกับสวนสมุนไพร จากความเข้าใจของเขา ขั้นรวบรวมปราณเป็นแค่การรวบรวมพลังได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี ในร่างกายเท่านั้น ขณะที่หวังหลินทำได้แค่ดูดซับไปเล็กน้อยในตอนนี้ เขาค่อยๆซึมซับหลิงซีเข้าไปอย่างใจเย็น หวังหลินคิดว่าถ้าเขาค่อยๆซึมซับพลังปราณทีละน้อยสุดท้ายเขาก็สำเร็จวิชาได้เช่นกัน จริงๆแล้วหวังหลินเดาถูกต้อง ขั้นรวบรวมปราณเป็นแค่การนำพลังปราณเข้าสู่ร่างกายเพื่อสร้างรากฐานที่ดีสำหรับอนาคต หวังหลินฝึกการหายใจจนถึงบ่าย จากนั้นก็ลุกขึ้นและยืดเหยียดเส้นสาย เขายังไม่รู้สึกเหมือนมีแมลงอะไรไต่ตามร่างกาย เขายืนอยู่ถัดจากแหล่งน้ำธรรมชาติ และคิดว่าอาจารย์ซุนต้องการให้เขาออกมาอย่างไม่มีเหตุผล ผู้อาวุโสต้องแอบตามมากับเขาใกล้ๆนี้แน่นอน เขาลูบท้องตัวเองและเดินกลับไปที่สำนักทันที ผู้อาวุโสซุนระเบิดความโมโห เขารอมาตั้งแต่เช้าแต่กลับไม่ได้อะไรกลับมา ได้แต่บ่นพึมพำ เด็กเลว ตาแก่คนนี้จะเล่นเกมของเจ้า ถ้าเจ้าไม่สำเร็จใน1วัน อย่างนั้นข้าจะรอ1เดือน ถ้า1เดือนไม่พอ ข้าก็แค่รออีก1ปี ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะไม่มีน้ำเต้าอันอื่น หลังจากพูดจบ เขาก็กลับไปที่สวนสมุนไพรก่อนหวังหลินมาถึง ไม่นานนักหวังหลินก็เดินกลับมาถึง ซุนต้าซือลูบเข่าตนเองและถามขึ้น ศิษย์เอ๋ย เจ้าได้หาน้ำเต้าเจอไหมในเช้านี้ หวังหลินถอนหายใจแล้วส่ายหน้าตัวเอง ท่านอาจารย์ ศิษย์รออยู่ที่น้ำพุตั้งแต่เช้า แต่กลับไม่เห็นน้ำเต้าเลย ข้าจะรอดูตลอดบ่ายก็ได้ แต่ข้าคิดว่าคงไม่มีโชคพอที่จะได้อีกอันหรอก อาจารย์ซุนคิด เจ้าปิดตาฝึกสมาธิตลอดช่วงบ่าย แม้น้ำเต้าจะลอยมาหาเจ้าก็ไม่มีทางเห็นมันหรอก แต่อาจารย์ซุนกลับยิ้มและพูดว่า ดีมาก ดีมาก หวังหลินมากินอะไรก่อน แล้วค่อยออกไปหาช่วงบ่าย หวังหลินตอบรับเสียงนั้น เขาเดินเข้าไปในห้องตัวเอง เห็นจานอาหารมีทั้งเนื้อและผัก เขากินเสียจนเต็มคาบ และนอนหลับไปบนเตียงสักพัก อาจารย์ซุนโผล่ขึ้นมาราวกับภูตผี มองมาที่หวังหลิน ใบหน้ามืดทะมึนแล้วคิดว่าข้าไม่กล้าใส่ยาพิษลงในอาหารเจ้าเพราะว่ากลัวคนอื่นจะรู้ แต่ข้าใส่สมุนไพรที่ทำให้เจ้าซึมซับหลิงชีได้ยากขึ้น ด้วยความไร้พรสวรรค์ของเจ้ากับสมุนไพรข้า เจ้าไม่มีทางถึงรวบรวมปราณขั้นสามตลอดชีวิตแน่นอน เจ้าต้องอยู่ในอุ้มมือของข้าตลอดไป1 ชั่วโมงหลังจากนั้นหวังหลินก็ตื่นขึ้นมา เขาจัดแจงเสื้อผ้าและเดินออกจากประตูเพื่อไปฝึกวิชาต่อที่น้ำพุ เขาฝึกจนพระอาทิตย์ใกล้จะตก เขาไม่ได้พูดอะไรและเดินเข้าไปในป่าบนภูเขา อาจารย์ซุนที่อยู่บนต้นไม้ก็ตามเขาไปทันที หวังหลินเดินช้าลงและมีทิศทางแน่นอน ทันใดนั้นท่าทีของเขาก็รู้สึกยินดี เมื่อมาถึงเถาวัลย์ที่เต็มไปด้วยน้ำเต้า หวังหลินเลือกน้ำเต้าที่ดูดีที่สุดออกมาจากนั้นก็เอาไปอย่างรวดเร็ว หลังจากหวังหลินไปแล้ว อาจารย์ซุนมีท่าทีเงุนงง ไม่ว่าจะมองยังไงน้ำเต้านี้ก็ดูปกติดี เขาหยิบติดตัวมา 2-3 อันและหายตัวไป หวังหลินเดินตามถนนและได้กลับมาถึงสำนักภายในเวลาไม่นาน เขาไม่สนใจคำพูดของศิษย์คนอื่นๆ หลังจากเข้ามาในสวนสมุนไพร หวังหลินก็เห็นอาจารย์ซุนมีใบหน้าบูดบึ้งจ้องมาที่เขา เขายื่นน้ำเต้าให้กับผู้อาวุโสอย่างสุภาพและพูดขึ้น ท่านอาจารย์ ข้าโชคดีได้สิ่งนี้ในช่วงบ่าย มันดูดีมาก แม้ว่าข้าจะไม่เจออะไรแถวน้ำแร่ธรรมชาติ แต่ข้าเดินไปรอบๆภูเขาและเจอพวกน้ำเต้าเยอะมาก น้ำเต้าชิ้นนี้ช่างดูคล้ายกันกับที่ข้าได้มาคราวก่อน อาจารย์มันเป็นเช่นไรบ้าง อาจารย์ซุนใกล้จะคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ แต่เขาก็ยิ้มกลับอย่างอดทน รับน้ำเต้ามาและโยนมันทิ้งไว้ข้างๆ โดยไม่ได้ตรวจสอบจากนั้น เขาก็พูดกับหวังหลิน คำต่อคำ ข้าต้องการน้ำเต้าที่เต็มไปด้วยพลังปราณเหมือนก่อนหน้านี้ เจ้าไม่ต้องเอาน้ำเต้าป่าไร้ประโยชน์นี้มาให้ข้าหรอก เขาตะโกนมาด้วยความผิดหวัง เขาคิดว่าตัวเองใช้เวลาทั้งวันไปกับการตามเด็กคนนี้แต่กลับได้แค่น้ำเต้าขยะกลับมา เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้ว จากนั้นเขาจบลงด้วยการแผ่เสียงคำหนึ่งสุดท้าย เขาเสียเวลาทั้งวันเพื่อติดตามเด็กคนนี้และโดนมันหลอก เขาได้ลองหยิบและทดสอบดู 2-3 อัน แล้วว่ามันเป็นแค่น้ำเต้าธรรมดา ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ